อ่าอันนี้ก็ วันเดียวก็เสร็จ นั่งเพลินๆไปไม่ได้ทำอะไร นะเป็นเรื่องของทฤษฎีเศษเหลือในเรื่องจำนวนจริงของม สี่ เนี่ยที่หา K หาอะไรเนี่ย มันตั้งโจทย์ได้หา K พจน์ที่หนึ่งเดี๋ยวเราตั้งโจทย์เห็นไหมเนี่ยหา K พจน์นี้ก็ได้พจน์นี้ก็ได้พจน์นี้ก็ได้ทีนี้ไอ้ตัวนี้ที่เห็นกันเนี่ยบางคนเห็นแล้วตาเหลือกเลย โอ้จริงๆมันทำค่อยๆทำแล้วก็ อืมไม่รู้ดิครูเวลาไปที่ไหนบอก จี เอส พี อาจารย์ จี เอส พี นะแล้วครูก็ไม่ได้ไปลบหลู่ของเก่าครูก็เติบโตมาจากตรงนั้นเคย เคยทำลงซีดีแจกตามโรงเรียนด้วยมันก็ไม่ work เท่าไหร่นะ ครูทำมาเยอะสามารถบอกได้ จี เอส พี มันความคิดสร้างสรรค์ นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในการเรียนการสอนให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีแล้วเนี่ย ตัวนี้ดีที่สุดเขาใช้กันทั้งโลกนะ นะครู ขอคุยนิดหนึ่งมี สถาบันเนี่ยเขา เอ่อส่ง message มาให้ครูเข้าไปประชุมอะไรสักอย่างนะแต่ครูไม่รู้เขา นะครูไม่พร้อมไม่อะไรอายุเยอะแล้วไม่อยากจะยุ่งนะใครดึงเข้ากลุ่มเข้าอะไรครูก็ไม่ได้สนใจขอโทษด้วยที่ครูไม่ยอมไปร่วมกลุ่มนะ เออก็ตัวนี้ ให้ทำให้ดูเนี่ยมันมันสื่ออะไรมั่งลูกมันสื่อเรื่องคณิตศาสตร์ที่เด็กเรียนมาเนี่ยตัวปงตัวแปรเอามาใช้อะไรมันทำนวัตกรรม แม้แต่วิชาเมตริกที่เราเรียนกันนะ มันก็เป็นสารตั้งต้นนะถ้าเป็นพวกการ ประดิษฐ์อะไรสักอย่างเราเรียกสารตั้งต้นเอาไปทำจอทีวีจอ แอล อี ดี จอคอมพิวเตอร์มันมาจากเมตริกนี่แหละความรู้เรื่องเมตริก นะแล้วครูจะสอนยังไง มันก็ต้องรู้ต้องใช้เวลานะครูบอกเปิดในมหาวิทยาลัยสี่ปีอ่ะยังทำไม่ค่อยได้เลยครูเล่นมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่ห้าสามใช่ไหมสิบสิบเท่าไหร่สิบห้าปีแล้วเนี่ย นะ ครูบอกเลยท่านอาจารย์พรพันธ์วรยางกูเนี่ยดรพรพันธ์ อดีตผู้อำนวยการสสวทคนก่อนหน้านู้นนะคนที่เท่าไหร่จำไม่ได้ ไปประชุม โรงเรียน เขาเรียกอะไรโรงเรียน พัฒนาอะไรสักอย่างที่เอาครูเกษียณไปประชุมที่ที่ปฐมวิทย์ นะพา พาผู้อำนวยการคนอีกคนหนึ่งเดินคู่มานี่ชี้หน้าครูบอกเนี่ยไม่พอ อาจารย์พงศักดิ์เนี่ยเจ้าพ่อ GeoGebra ครูก็ตลกดีอันนี้ยังมีคนยืนยันได้หลายคนนะ นะพวกเจ้าหน้าที่อยู่สสวทนี่คุยโม้ให้ฟังนะครูก็ไม่เอาอะไรแล้วครูก็ ทำมาเยอะเห็นไหม จี เอส พี อะลูกมันมันใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำพวกไลน์อะไรต่างๆถ้าจะเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์แล้วก็ใช้โทรศัพท์ได้แล้วก็นี่ตัวนี้ดีที่สุด ใช้เวลาเร็วด้วยเนี่ยครูทำแค่ เมื่อคืนนี่เองเมื่อคืนประมาณเริ่มตอนตอนประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยครูเสร็จแล้ว นะเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่สีใส่อะไรสักหน่อยมันสามารถตั้งโจทย์เยอะแยะเลยเนี่ยอันนี้หา K พจน์ที่ที่หา K พจน์ที่ ข้อที่สามนะถ้าพหุนามนี่หารด้วย x บวกสามเหลือเศษสี่แล้วจงหาค่า k อ่ะดูนะ ดูนะวิธีการทำก็คือเราสอนทฤษฎีเศษไปก่อน นะตัวหารคือ x บวกสาม เพราะฉะนั้นได้ c เท่ากับลบสามอันนี้ต้องเท้าความไปเรื่องใช้ทฤษฎีบทก่อนนะเสร็จแล้วเราก็เอาลบสามเนี่ยไปแทนค่าอ่าแทนค่าอะไร พหุนามที่มันมี x เป็นตัวแปรตรงไหนเป็น x เราก็เอาตัวนี้ไปแทน นะ นะเราแทนไปเรื่อยๆนะเศษมันเศษก็คือ p ลบสามได้สี่เห็นปะ ก็แทนลงไปเลย เห็นนะดูดีเจ๋งมากล่ะอันนี้ก็ต้องทำเองลูกมันไม่มีใน GeoGebra นะบางคนไปคุยบางคนมีมีครูบล็อกไปหมดแล้วมีบอกมีมีครูให้ทองสิบบาทไม่มีก็ขอตบกะโหลกทีเดียว <laughs> ก็พูดตลกตลกกันนะครูก็อายุมากแล้วอย่ามาถือสา อันเนี้ยทำได้หลายแบบตรงนี้ เนี่ยอันนี้ครูทำเพื่ออะไรเพื่อหาจุดเฉลยอันเนี้ยถ้าตอบลบสามมันจะถูกนะ k เท่ากับลบสาม enter ต่อ นะถูกกันนะ อ่านี่ k ตัวที่สาม k ตัวที่สามอ่ะเฉลยดิ ตอบ k เท่ากับสี่สิบเอ็ดตอบสี่สิบเอ็ดไหม โจทย์เป็นหมื่นข้อเนี่ย ทำไมไม่ส่งเสริมเปิดในมหาวิทยาลัยอ่ะครูก็งงๆก็พูดเป็นแนวทางนะ เพราะมันก็ เหมาะสำหรับคนถนัดนะคนไม่ถนัดสอนไปสิบครั้งไม่ได้ทีครูก็ไม่เอาแล้ว นะ ก็ตั้งตั้ง ตั้งเกณฑ์ว่าใครอยากเรียนก็ต้องคิดแพงๆจะดูใจแล้วยอมจะเอาไหม นะพูดไปถึงเรื่องพระอภัยมณีไปเรียนเป่าปี่ บอกต้องเอาทองมากองท่วมหัวเรียนเสร็จแล้วก็คืนให้ คืนของครูก็คือทำสื่อให้ใช้ไปจนเกษียณเท่าที่ครูอยู่นะนะ เออคุยให้ฟังเพราะนั้น จี เอส พี จี เอส พี มันใช้ตั้งแต่รุ่น ซี ดี เขียน ซี ดี อะลูกนะ ลองเลือกใช้ตัวนี้ดูหรอกหยิบมานะรหัสทีละนิดทีละหน่อยได้อยู่แล้วเนี่ยอย่างนี้ไม่มีอะไรหรอกเนี่ย คอมพิวเตอร์มันสร้างให้เราไม่ได้มาเขียน นะ ลองลองเปลี่ยนมาเล่นดูหรอกนะเล่นกันทั้งประเทศเด็กจะมีผลสัมฤทธิ์ดีขึ้นแน่นอนกูรับประกัน